ข่าวดีหญิงหน่อยเสนอแล้ว เรียกร้องรัฐบาลยกเลิกเงื่อนไข เงินฝาก 500,000 บาท โครงการเรารักกัน เยียวยาผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา 33 สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ เมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 นายสุชาติชมกลิ่นก็ได้เปิดเผยนะคะว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ก็ได้เห็นชอบมาตรการช่วยเหลือแรงงานผู้ที่อยู่ในประกันสังคมมาตรา 33 ในชื่อโครงการม.33 เรารักกัน ซึ่งเงื่อนไขผู้ที่จะได้รับสิทธิ์ นายกให้ความอนุเคราะห์ตามที่กระทรวงแรงงานเสนอก็คือ คงเหลือเงื่อนไขเดียวที่ไม่ได้รับสิทธิ์ก็คือ ผู้ที่มีเงินฝากเกิน 500,000 บาทนั่นเอง ก็จะไม่ได้รับเงินเยียวยาคนละ 4,000 บาทนะคะ ล่าสุดคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ผู้ก่อตั้งกลุ่มสร้างไทย ได้โพสต์แถลงการกลุ่มสร้างไทย แสดงความเห็นกรณีการจ่ายเงินเยียวยาผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา 33 ชี้ว่าทุกคนควรได้รับการเยียวยาโดยเสมอภาคและเท่าเทียมกัน เรียกร้องให้รัฐบาลยกเลิกข้อจำกัดที่กำหนดให้ผู้ประกันตนจะต้องไม่มีเงินฝากในบัญชีเกิน 500,000 บาทดังนี้ แถลงการกลุ่มสร้างไทย ตามที่รัฐบาลมีนโยบายที่จะเยียวยาผู้ใช้แรงงานสัญชาติไทย ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยจะต้องเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 แห่งพระราชบัญญัติประกันสังคม พ.ศ. 2533 ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และต้องไม่มีเงินฝากในบัญชีเกิน 500,000 บาทนั้น กลุ่มสร้างไทยเห็นว่าหากจะมีการใช้เงินจากกองทุนประกันสังคม เพื่อเยียวยาแก่ผู้ใช้แรงงานที่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 จะต้องเยียวยาแก่ผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ทุกคน โดยเสมอภาคและเท่าเทียมกัน อันเป็นไปตามหลักการที่ว่าทุกคนมีความเสมอภาคกันตามกฎหมาย และไม่เลือกปฏิบัติ ซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยก็ได้บัญญัติรับรองหลักการดังกล่าวไว้ในมาตรา 27 ที่บัญญัติว่าบุคคลย่อมเสมอกันในกฎหมาย มีสิทธิและเสรีภาพ และได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายเท่าเทียมกัน การเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมต่อบุคคล ไม่ว่าด้วยเหตุความแตกต่างในเรื่องถิ่นกำเนิด ฐานะทางเศรษฐกิจ ก็จะกระทำมิได้ กลุ่มสร้างไทยมีความเห็นเพิ่มเติมว่า การสร้างเงื่อนไขผู้ประกันตนจะต้องไม่มีเงินฝากในบัญชีเกิน 500,000 บาทนั้น ไม่ได้เป็นเงื่อนไขว่าผู้ประกันตนคนนั้นเป็นผู้ยากไร้ เพราะผู้ประกันตนอาจจะลงทุนในรูปแบบอื่น เช่น ลงทุนในหลักทรัพย์ กองทุน ตราสาร อย่างอื่น ทองคำ อสังหาริมทรัพย์ หรืออาจเก็บเป็นเงินสดที่มีมูลค่าสูงกว่า 500,000 บาท แต่กลับไม่ถูกตัดสิทธิ์ การกำหนดเงื่อนไขดังกล่าวจึงมีช่องว่างและสร้างความไม่เท่าเทียม ไม่เป็นธรรมกับผู้ประกันตนที่จ่ายเงินสมทบเหมือนกัน แต่กลับได้รับสิทธิประโยชน์ไม่เท่ากัน การกำหนดเงื่อนไขที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญดังกล่าว เคยเกิดขึ้นกับการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุมาแล้ว แต่รัฐบาลยังไม่ได้ทำการแก้ไข เป็นเหตุให้ผู้สูงอายุได้รับความเดือดร้อน รัฐบาลจึงไม่ควรสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ประกันตนเพิ่มอีก รัฐบาลควรเคารพสิทธิและเสรีภาพของประชาชนที่รัฐธรรมนูญบัญญัติรองรับไว้ กลุ่มสร้างไทยจึงขอเรียกร้องให้รัฐบาล ยกเลิกข้อจำกัดที่กำหนดให้ผู้ประกันตนจะต้องไม่มีเงินฝากในบัญชีเกิน 500,000 บาท เพื่อให้การเยียวยาเกิดความเป็นธรรม อันจะมีส่วนช่วยในการกระตุ้นให้เกิดการบริโภคภายใน ซึ่งจะเป็นผลดีต่อเศรษฐกิจในภาพรวมต่อไป คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ กลุ่มสร้างไทย สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ